การจะทำชีวิตในแต่ละขณะให้มีความสุข มิใช่อยู่ที่ว่าเราแสวงหาสิ่งใดมาเติมเต็มให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ต้องเรียนรู้ที่จะถ่ายเทสิ่งที่มีอยู่ให้ออกไปจากชีวิตด้วยความพอดีด้วย เป็นการคำนวณความพอเหมาะของความต้องการให้ลงตัว เรื่องทำใจเสียบ้างแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น การเดินทางชีวิตของแต่ละคนนั้นล้วนมีความยาวและสั้นต่างกัน โดยอาศัยความไม่แน่นอนของกาลเวลาเป็นตัวแปรอีกชั้นหนึ่ง บางคนก็ก้าวไปได้แค่ครึ่งทาง ชีวิตก็ต้องร้างลาจากเส้นทางที่กำลังก้าวไป บางคนก็ถึงจุดมุ่งหมายปลายทางที่มุ่งมา่ปรารถนา ขณะกำลังก้าวไปตามเส้นทางชีวิตอยู่นั้น บางคนก็มีสัมภาระมากมายที่ต้องแบกหาม ต้องทนแบกสิ่งที่คิดว่าจำเป็นทุกอย่างที่ตัวเองแสวงหามาได้ ถึงแม้บางอย่างที่คนอื่นบอกว่าควรวาง แต่เขาก็มักจะค้านทุกครั้งไป การเดินทางของเขาจึงเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เป็นเพื่อนร่วมทางเสมอ แต่สำหรับบางคนที่มองเห็นความเหนื่อยล้าที่รออยู่ เพราะการก้าวไป เขาจะถือเอาเพียงเสบียงที่จำเป็นสำหรับต่อยอดชีวิตให้อยู่ได้เท่านั้น จะมีการคำนวณความพอดีให้แก่ตัวเอง สิ่งที่ได้รับจึงเป็นความเบา สบายขณะก้าวไป และถึงจุดหมายปลายทางที่ปรารถนาด้วยความผ่อนคลาย เพราะแท้จริงจุดหมายของการเดินทางนั้น เมื่อถึงเป้าหมายที่ปรารถนา สิ่งที่แบกไปอาจเป็นเพียงสิ่งที่ถ่วงแรงให้อ่อนล้าเท่านั้น เพราะเมื่อถึงเป้าหมายที่ผ่านการสำรวจด้วยดีแล้ว สิ่งที่คอยอำนวยความสะดวกที่ประสบณที่นั้น ย่อมงดงามกว่าเสบียงที่แบกหามเสมอ การเดินทางชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน เป็นเสมือนการเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างมีศิลปะอย่างหนึ่ง เพราะทุกขณะของการสัมผัสกับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ล้วนต้องเกี่ยวข้องด้วยความสมดุลแทบทั้งสิ้น การสัมพันธ์ต่อกันจึงจะเกิดความงดงาม การจะทำชีวิตแต่ละขณะให้มีความสุข มิใช่อยู่ที่ว่าเราจะแสวงหาสิ่งใดมาเติมเต็มให้กับตัวเองเท่านั้น แต่ต้องเรียนรู้ที่จะถ่ายเทสิ่งที่มีอยู่ให้ออกไปจากชีวิตด้วยความพอดีด้วย เป็นการคำนวณความพอเหมาะของความต้องการให้ลงตัว จึงจะส่งผลให้เกิดความสุขที่สมดุล หากเราคิดเพียงว่าการได้มาคือการเพิ่มความสุขให้กับตัวเอง ความรู้สึกที่ผุดขึ้นมาในความคิดเช่นนี้ มักจะลวงความต้องการของชีวิตให้เพี้ยนไป ทำให้ชีวิตที่ควรจะกระจ่างชัดบิดเบี้ยวไป โดยเฉพาะการตอบโจทย์ของความสุข ด้วยการเทความสำคัญให้กับกายและวัตถุเพียงฝ่ายเดียว นั่นชื่อว่าเป็นการจุดชนวนของความทุกข์โดยไม่รู้สึกตัว เพราะองค์ประกอบของการมีชีวิตนั้นมิใช่ต้องเอนเอียงไปทางกายและวัตถุภายนอกเท่านั้น แต่การสัมพันธ์กันของกายและใจต่างหากจึงชื่อว่าเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ การเบี่ยงความรู้สึกและหล่อเลี้ยงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไป ย่อมทำให้แบบชีวิตผิดปกติจากความเป็นจริงไป ปัญหาจากความขัดแย้งของชีวิตอันเกิดจากกายและใจที่ไม่ลงตัว จึงทำให้เราต้องสับสนทนทุกข์เรื่อยมา แต่หากเรารู้จักไตร่ตรองด้วยความระมัดระวัง ไม่พลั้งให้สติหลุดออกจากกรอบที่ควรอยู่ กรอบที่รู้จักควบคุมความพอดีที่ลงตัวระหว่างกายกับจิต ความสุขที่เป็นความเรียบง่ายแต่งดงามย่อมเดินเคียงข้างอย่างสง่าผ่าเผย สิ่งที่ทำให้ชีวิตก้าวไปสู่ความสุขที่แท้จริงนั้นก็คือ การทำใจและรู้จักปล่อยวางอารมณ์อย่างถูกวิธี คือรู้จักวางใจที่จะเกี่ยวข้องกับวัตถุอย่างพอเหมาะ รู้จักวางความรู้สึกไม่ให้หลงไปกับอารมณ์ของจิตใจภายใน และการรู้จักปล่อยวางทางใจได้นั้น เปรียบเช่นกับคนที่แบกของหนักจากการเดินทางไกล ครั้นถึงจุดหมายแล้วก็วางสัมภาระที่มีอยู่ลง ความหนักอึ้งที่เคยมีจะถูกแทนที่ด้วยความโปร่งโล่งเบาสบายในทันที เพราะหากมองย้อนกลับไปดูชีวิตของผู้คนในสังคม สิ่งที่น่าห่วงในขณะดำเนินชีวิตก็คือ การดิ้นรนแสวงหาสิ่งต่างๆ เกินความพอดี ทำกายให้ดิ้นรนเกินกำลังที่จะรับไหว ทำใจให้เอนไหวไปกับแรงของความปรารถนาจนเกินเหตุ จึงทำให้ชีวิตหลุดออกจากความเป็นกลางไปโดยอัตโนมัติ สิ่งที่ตามมาก็คือความสุขที่เผ็ดร้อนเกินกว่าจะเสพให้สุขได้ในขณะที่ต้องการ ความสุขที่ต้องเสพจึงเป็นภาวะที่ต้องรอคอย เพื่อว่าสิ่งที่ร้อนนั้นจะเย็นลงในขณะข้างหน้า ทว่าเมื่อความร้อนแห่งการแสวงหาสิ้นสุดลง สิ่งที่เรามองว่าเป็นความสุขกลับเป็นความเปื่อยยุ่ยของรสชาติแทน สิ่งที่ได้ลิ้มรสจึงเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความสุขอย่างน่าสงสาร แต่การทำใจและรู้จักปล่อยวางความรู้สึกได้นั้น เป็นการรู้จักที่จะต้มยำทำแกงความสุขให้มีความพอดี กลมกล่อมด้วยรสชาติ เปี่ยมด้วยคุณค่าที่น่าลิ้มลอง และน่าชื่นชมดังอัญมณีที่ประมาณค่ามิได้ เปรียบเสมือนคนที่รู้จักมองปัญหาด้วยความเข้าใจและแก้ไขอย่างถูกวิธี เปรียบเช่นกับการปิดไฟสักดวงหนึ่งให้ดับลง หากคนใดไร้ความเข้าใจ การปิดไฟในความคิดของเขาก็คือ ต้องหมุนที่หลอดไฟแทนที่ไฟจะดับลงอย่างง่ายดาย ซ้ำร้ายหลอดไฟนั้นอาจแตกและทำให้ตาบอดได้ แต่สำหรับคนที่วางความรู้สึกเป็น และแก้ไขปัญหาได้ตรงจุด เขาย่อมเปรียบเหมือนคนที่มีความชำนาญในการเกี่ยวข้องกับระบบไฟเมื่อต้องการปิด ก็เพียงแค่ใช้มือสะกิดที่สวิตช์ไฟ ไฟที่ต้องการให้ดับก็อับแสงลงได้ทันที เป็นการแก้ไขด้วยวิธีง่ายๆ แต่อาศัยความถูกต้องเป็นเกณฑ์ คนก็ปลอดภัย ไฟก็ดับลงอย่างง่ายดาย การใช้ชีวิตให้มีความสุข โดยการรู้จักวางความรู้สึกเป็นก็เช่นกัน เป็นความรู้สึกที่เรียบง่ายแต่งดงาม ไร้ซึ่งความขัดแย้งจากสิ่งที่ได้รับ และไร้ซึ่งความอึดอัดจากอารมณ์ที่ให้ผล เพราะบ่อยครั้งที่คนเรามักจะมองว่าการแสวงหาเพื่อให้ได้มามากๆนั่นคือที่มาของความสุข แต่เรามักลืมไปว่าหากแสวงหาแต่ไม่มีการเก็บออมและใช้สอยให้เกิดประโยชน์ สิ่งที่ได้มาก็มิได้ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มต่อชีวิตแต่อย่างใด การทำให้ชีวิตมีความสุขก็ไม่ต่างกัน เราต้องไม่ลืมว่าความสุขก็คือการใช้สอยกายและใจให้ก้าวไปด้วยกันอย่างสมดุล มิใช่ทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้ว้าเหว่เพียงฝ่ายเดียว เพราะฝ่ายที่ถูกทิ้งย่อมไม่ต่างอะไรกับลูกที่ขาดพ่อแม่ดูแล ย่อมมีโอกาสถูกชักนำไปในทางที่ไม่ดีได้สักวัน การที่เราแสวงหาทรัพย์มาได้มากเพียงใด ไม่ใช่ความผิด แต่การวางใจที่จะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้มาอย่างไรต่างหาก เป็นเรื่องที่เราต้องใส่ใจ เพราะถ้าพลาดจากการวางใจต่อสิ่งที่มี สิ่งที่ได้มาก็ไร้ค่าอย่างน่าเสียดาย ชีวิตที่แสวงหามาอย่างยาวนาน หากรู้จักวางความรู้สึกให้ลงตัวในสิ่งที่ประสบ ความพร่ามัวแห่งชีวีย่อมกลับกลายเป็นความดีที่น่าจดจำเสมอ โปรดทำใจเสียบ้าง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น